นี่ครับ ตอนนี้มา ถ่ายรีวิว ความรู้สึกหลังจากที่ ใช้ ASICS เจ้า METASPEED Sky ตัวนี้เป็นตัว Sky สีใหม่ สี สีอะไรวะ สี Sunlight สีมันแบบโอเคอะเฮียเห็นทั้งสนาม หลังจากใช้มาสักประมาณ สามสิบโลครับ ตอนนี้เริ่มเข้าเท้าดีแล้ว ปกติผมจะเป็นคนวิ่งอยู่รอบขาประมาณร้อย ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบปลายๆนะ แต่ปกติร้อยเจ็ดสิบปลายๆและแปดสิบนี่มันต้องเพิ่ม ต้องใช้แรงเยอะนิดนึง แต่ว่าตัวนี้ ตัวนี้เหมือน เหนื่อย มันเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยน้อยลงใน ในขณะที่รอบขามันเท่าเดิม ถือว่าดีผ่านผ่าน รูปทรงกับพวกวัสดุต่างๆ คงมี คนอื่นรีวิวไว้เยอะแล้วครับ วันนี้มาบอกแค่นี้แหละ ความรู้สึก ใส่จริง วิ่งจริงเป็นยังไง วันนี้ก็วิ่งไป ยี่สิบห้ารอบ สี่สิบ นาทีนิดๆ ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย ได้เรื่อยๆ ครับ